สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เราก็จะมาเน้นที่การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต่อดวงชะตาของคุณนะคะ เราจะพิจารณาโดยภาพรวมเลยนะคะว่าในแต่ละด้านของแต่ละลัคนาราศีจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องใด มีสิ่งใดที่เป็นข้อดีข้อเด่น และมีสิ่งใดที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูคะดวงชะตาของคุณในระยะปักหลังของเดือนตุลาคมนี้นะคะ ถือว่ามีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นค่ะ เนื่องจากดาวใหญ่อย่างดาวพระพฤหัสบดีได้มีการโคจรเดินหน้า เดินเสิร์ชเดินเร็ว มาสถิตเป็นมหาอุดอยู่ที่ราศีกรกฎ ซึ่งดาวพระพฤหัสนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณด้วยนะคะ พอโคจรเคลื่อนย้ายต่างก็มากระตุ้นให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูนั้น เจอกับการเปลี่ยนแปลงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงินหรือแม้แต่ความรักความสัมพันธ์อิทธิพลของดาวพระพฤหัสนะคะ ถือว่าส่งผลดีค่ะ เพราะว่าทำมุมดีร่วมกันกับดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูจะค่อยๆกลับมามีแรงผลักดัน มีแรงบันดาลใจ หรือได้รับการช่วยเหลือได้รับการอุปถัมภ์จากคนรอบข้างรอบตัวค่ะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนว่าต้องเดินอยู่คนเดียวเจอปัญหาร้อยแปดนะคะ หาทางออกหาทางแก้ไม่ได้ แต่ในระยะนี้คุณจะได้เห็นแสงสว่าง หรือว่าอาจจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในบางประการบางประเด็นด้วยนั่นเองค่ะ เรามาพิจารณากันไปในแต่ละด้านเลยนะคะ สมัยก็ขอเริ่มต้นที่ด้านการเงินของชาวลัคนาราศีธนูกันก่อนนะคะ ต้องบอกว่าระยะปักหลังของเดือนตุลาคมนี้การเงินของชาวธนูกำลังจะดีขึ้นทีละขั้นทีละตอนนะ ไม่ได้ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดนะ มันเริ่มดีขึ้นอาจจะดีจากการวางแผน อาจจะดีจากการที่คุณมีความรอบคอบในการใช้เงินมากขึ้น หรือดีจากการที่มีรายได้เสริม มีรายได้พิเศษเข้ามา หรือดีจากการที่มีลูกหนี้มาชำระหนี้ก็ได้ มันเป็นไปได้หลายประการหลายประเด็น แต่อย่างไรก็ตามค่ะเงินหมุนจะคล่องตัวกว่าเดิม อันนี้สำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ คุณจะสังเกตเห็นเลยนะว่าเงินหมุนคล่องตัว รายจ่ายยังมีอยู่แต่รายรับก็มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะ และที่และสิ่งที่สำคัญนะ คำพูดคำจาจะนำพาโชคลาภมาสู่ตัวคุณ คำพูดคำจาจะนำพาเงินทองมาสู่ตัวคุณ เขาเรียกว่าวาจาพารวยนะคะ เพราะว่าดาวพระพุธอยู่ในตำแหน่งที่ดีช่วยส่งเสริมคำพูดของคุณให้เป็นเงินเป็นทอง สำหรับชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่กำลังรอผลการอนุมัติเงินหรือขอกู้ สมัยมองว่ามีแนวโน้มที่จะกู้ได้กู้ผ่านนะคะ โดยเฉพาะหลังจากวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมไปแล้ว ดาวการเงินจะเปิดมุมกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ ในแง่มุมของโชคลาภหรือว่าการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะ คาดหวังไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีโชค เพราะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้บางอย่างกับตัวคุณ คำว่าโชคลาภมันตีความหมายได้หลายอย่างค่ะ อย่างเช่น มีผู้หลักผู้ใหญ่มอบมรดกให้ โอนที่โอนทางให้ แบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของผลประโยชน์ให้ หรือเป็นจังหวะที่ได้โชคได้ลาภจากตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับพ่อแม่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือเป็นจังหวะที่ผู้หลักผู้ใหญ่ซื้อของมาฝากเอาของมีค่ามาให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะได้เงินค้างคานะเงินเก่าเงินเคลมประกันเงินจากการ เอ่อ ไปเรียกร้องความยุติธรรมเงินจากคดีความเงินหนุนต่างๆนะคะหรือเงินจากรัฐบาลเงินจาก เอ่อ ภาษีคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีเกณฑ์ที่จะได้รับมาในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในแง่มุมของการงานกันบ้างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ดวงการงานของคุณในระยะปักหลังนี้เริ่มกลับมาสนุก และก็มีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพยายามมากเท่าไหร่มันไม่เห็นผลเลยนะก่อนหน้านี้เนี่ยคือคุณเจอกับทางตัน เจอปัญหาทางด้านการงานติดขัด รู้สึกว่างานมันไม่โฟลว์มันไม่ดีเหมือนเดิมอะประมาณนั้นนะคะคุณก็ท้อใจ คุณก็หมดกำลังใจ แต่พอเข้าสู่ระยะปักหลังหลายสิ่งหลายอย่างมันเหมือนกับเรียกพลังกลับมา โดยเฉพาะตัวคุณเองจะมีพลังในการทำงานมากขึ้นนะคะแล้วก็คนรอบข้างรอบตัวมองเห็นคุณค่า มองเห็นถึงศักยภาพในตัวคุณ ให้ความไว้วางใจคุณใครที่เป็นชาวธนูและอยู่ในสายอาชีพครู งานราชการ งานกฎหมาย งานบริหาร หรืองานที่ต้องใช้วิจารณญาณสูงจะโดดเด่นมาก ชาวธนูมีเกณฑ์ที่จะได้รับผิดชอบงานสำคัญสำคัญ หรือมีชื่อเข้าร่วมโครงการ ที่มีผลต่อการเติบโตในสายอาชีพของคุณประมาณนี้นะคะ สมัยมองว่าดาวเนี่ยยังส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีธนูในแง่ของการงานเลยนะ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการนะคะ มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าก่อนหน้านี้มันอาจจะมีสภาวะของความสั่นคลอนด้วยสภาพเศรษฐกิจ หรือความไม่เชื่อมั่นข่าวลืออะไรบางอย่าง จนทำให้ลูกค้าเกิดความไม่ไว้วางใจ ช่วงนี้มันเป็นเหมือนช่วงที่คุณจะต้องเร่งสร้างความน่าเชื่อถือ ให้กับลูกค้าของคุณรักษามาตรฐานงานให้ดีนะคะแล้วลูกค้าเก่าๆก็จะแวะเวียนเข้ามาแล้วก็เข้ามาอุดหนุนใช้งานใช้บริการคุณนั่นเองค่ะ ส่วนในแง่มุมของความสัมพันธ์กับคนในบ้านคนในครอบครัว แล้วก็ความรักความสัมพันธ์กับคู่รักคนรักกันนะคะ เรามาพิจารณาเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวก่อน สมัยมองว่าในระยะปักหลังนี้พลังความอบอุ่นเริ่มกลับมาคุณจะได้มีเวลาคุยกับคนในบ้านมากยิ่งขึ้น บางครอบครัวอาจจะได้กลับไปเจอญาติพี่น้อง อาจจะมีการรวมญาติทานข้าวกันกับญาติพี่น้อง หรือมีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ได้เจอญาติพี่น้องจำนวนเยอะๆ ขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานแต่งอย่างเงี้ยค่ะ มีเกณฑ์ได้ไปเจอกันความอบอุ่นสายสัมพันธ์การช่วยเหลือกันจะเกิดขึ้น บรรยากาศจะดีกว่าช่วงที่ผ่านมา ชาวลัคนาราศีธนูบางคนอาจจะได้ตัดสินใจซื้อของตกแต่งบ้าน จัดบ้านใหม่ จัดห้องใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นจังหวะที่ดีอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ เป็นช่วงที่ได้รีโนเวทบ้านหรือว่าได้ เปลี่ยนบริบทใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของบ้านนั่นเองนะคะความเครียดความกังวลเกี่ยวกับบ้านหรือว่าเกี่ยวกับสมาชิกในบ้านจะลดลงค่ะและชาวลัคนาราศีธนูค่ะถ้าเราจะพิจารณาในแง่ของความรักความสัมพันธ์นะใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วจะเริ่มกลับมาคุยกันดีมากขึ้นก่อนหน้านี้เหมือนกับคุยกันไม่ค่อยดีเลยอะนะคะประชดประชันใส่กันใส่อารมณ์ใส่กันนะหรือบางทีอาจจะใจรีบใจร้อนทำอะไรก็รู้สึกว่าหงุดหงิดต่อกันไปหมดเลยแต่ในจังหวะปักหลังนี้ดาวพระศุกร์หนุนกำลังดีค่ะและดาวพระศุกร์ก็ทำมุมดีค่ะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูมีความอ่อนโยนมีการให้อภัยมีความเข้าอกเข้าใจคุณและคู่เนี่ยจะได้คุยกันถึงอนาคตได้วางแผนเรื่องครอบครัวใครที่แต่งงานแล้วอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับสมาชิกในบ้านเกี่ยวกับการมีบุตรมีลูกหรือได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการต่อยอดหรือการท่องเที่ยวแบบนี้เป็นต้นนะคะอาจจะได้วางแผนท่องเที่ยวกับครอบครัวก็ได้หรือถ้าชาวลัคนาราศีธนูเป็นคนโสดอยู่นะเสน่ห์แรงมากนะชาวธนูนะในระยะนี้จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบค่ะซึ่งตัวคุณเองอ่ะคุณรู้สึกว่าเอ๊ะฉันโสดฉันก็มีความสุขดีไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ทุกข์ใจอะไรแต่กลับกลายเป็นว่าพอมีคนเข้ามามันก็ยิ่งมาเติมเต็มค่ะทำให้คุณมีความรู้สึกดีๆทำให้คุณรู้สึกว่าเรากลับมาสดชื่นหรือกลับมาเฟรชชี่อีกครั้งหนึ่งนะคะมันเป็นจังหวะที่คุณเปิดใจได้พูดคุยได้เรียนรู้กันได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลาอย่ารีบอย่าร้อนอย่าใจเร็วจนเกินไปนะคะโดยภาพรวมนะในระยะปักหลังนี้ชาวธนูจะกลับมามีไฟมีชีวิตชีวาอีกครั้งหลังจากผ่านช่วงมืดมนมานานนะคะการเงินจะคล่องตัวขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนดีขึ้นความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ดีขึ้นความรักนะอาจจะเคยทะเลาะกันมีปัญหาแง่งอนกันแต่สุดท้ายก็มีความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นนั่นเองค่ะก็คร่าวๆเท่านี้นะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ